สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา challenge ตัวเองนะคะ ทานอาหารที่มีไฟเบอร์ หนึ่งวันนะคะ เพื่อเป็นมิตรที่ดีต่อลำไส้นะคะ เริ่มต้นด้วยสตรอเบอรี่ลูกโตๆฉ่ำๆนะคะ กล่องนี้ ห้าเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไทยค่ะ หั่นสตรอเบอรี่ไปเลย ฉ่ำๆโป๊ะๆนะคะ หวานอยู่ค่ะ ลูกโตแล้วก็หวานด้วยค่ะ แต่ไม่ได้หวานมาก หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ จากนั้นไก่ก็เพิ่มไปด้วยกล้วยนะคะ อันนี้ไฟเบอร์สูง มีโพแทสเซียมสูง เช้าๆ มื้อเช้าๆกินไฟเบอร์นี่กระตุ้นลำไส้ได้ดี จากนั้นก็อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดนี่ไก่จะมีติดบ้าน อะโวคาโดกับกล้วยนี่จะมีติดบ้านไปตลอดอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็กราโนล่านะคะ ถุงนี้ ห้าเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใช้ได้ประมาณเกือบสิบกว่าครั้งก็คุ้มอยู่ค่ะ ใส่ไปเป็นอาหารนก โยเกิร์ตนี่ได้ฟรีจากโบสถ์ <laughs> นมก็ได้ฟรีจากโบสถ์เช่นเดียวกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว เป็นมื้อเช้านะคะ ที่เพิ่มไฟเบอร์ให้กับร่างกาย รสชาติดีทานคู่กับกาแฟกับใส่นมนิดนึง โอเคค่ะ มื้อเช้าไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นมื้อเที่ยงนะคะ พอดีไปเจอ In and Out ที่พี่เขาซื้อมาฝากนะคะ ชิ้นก็ประมาณสักสี่เหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไทยค่ะ ก็โอเคเลยมารีวิวหน่อยข้างใน คือมัน มันข้ามคืนแล้วเช้ามาไก่ก็เอามาไมโครเวฟหน่อยนะคะ มันก็เลยยืดๆหน่อยมีชีส มีเป็นเนื้อนะคะ มีมะเขือเทศนะคะ ก็โอเค รสชาติดีกว่า แมคโดนัลล์ รสชาติดีกว่า เบอร์เกอร์คิง นะคะ ก็คนต่อแถวซื้อกันยาวมากของคนอเมริกานะคะ แต่ก็ยังคิดว่า เออ วันนี้เรามี challenge <laughs> ก็เลยเพิ่มไฟเบอร์ไปหน่อยก็คือเอาพริกไปย่างกับมะเขือเทศนะคะ เพราะว่า ยังไงก็อยากให้ตัวเองได้ไฟเบอร์ให้ครบถ้วนทั้งสามมื้อในวันนี้นะคะ แซ่บมากค่ะ ตามที่คลิปที่ผ่านมาที่ไก่ทำนะคะ ก็คือพริกไปย่างกับมะเขือเทศ แล้วจากนั้นก็บีบมะนาว แล้วก็โรยเกลือลงไป เรียบร้อยค่ะ อาหารกลางวัน ไปไปดูอาหารเย็นกัน อาหารเย็นไก่คิดว่าน่าจะเป็นพิซซ่า อ่ะ เราไปดูก็ได้ โมดพิซซ่าค่ะ ไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการสั่งพิซซ่าผักเป็นยังไงค่ะ เข้ามาในร้านนะคะ เราก็รอคิว ช่วงที่รอคิวเราก็แอบดูคนอื่นว่าเขาทำยังไง แล้วก็แอบดูป้ายนะคะว่ารสชาติของพิซซ่าที่เราจะเลือกคือพิซซ่าอะไรนะคะ พิซซ่าที่ร้านนี้ที่ไก่ชอบเพราะว่าแป้งบางมาก แล้วก็ สามารถเพิ่มผักได้นะคะ อันดับแรกไก่ก็เลือกรสชาติก่อน เอ๊ะ วันนี้จะเอาอะไร วันนี้จะไป spicy หน่อยนะคะ จากนั้นไก่ก็ไปเพิ่มแค่ผัก ไก่จะไม่เพิ่มชีส ไม่เพิ่มเนื้อนะคะ วันนี้ challenge ของเราก็ยังไม่หลุดนะคะ ก็คือเป็น challenge fiber นะคะ พิซซ่าของไก่ก็จะเป็นขอเพิ่มผักทุกชนิดเลยนะคะ นี่ก็ในหน้าตาที่หลุม แล้วก็จากนั้นก็พอเขาหยิบทุกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปจ่ายเงิน แล้วจากนั้นก็เขาก็พิซซ่าไปอบประมาณห้านาทีนะคะ นี่ได้เรียบร้อยแล้ว พิซซ่าผักรสเผ็ดหน่อยนะคะ spicy อร่อยอยู่ค่ะรสชาตินี้ไม่มี blue cheese อย่าสั่งพิซซ่าที่มี blue cheese มาเด็ดขาดนะคะ เพราะเหม็นมาก ไก่เคยสั่งแล้วเหม็น เรียบร้อยแล้ว challenge ถาดนี้ สิบเหรียญ สามร้อยบาทค่ะ สามารถกินได้เกือบสองมื้อ เกือบสามมื้อของไก่แบ่งทานรอบเดียวไม่หมดนะคะ ไก่ทานไม่เยอะประมาณสักสามชิ้นก็อิ่มแล้วค่ะ แต่แป้งบางค่ะ อร่อยมาก เรียบร้อยแล้ว challenge ภายในหนึ่งวันของไก่ไฟเบอร์ทั้งสามมื้อ เดี๋ยวรอบหน้าไก่จะหา challenge ให้ตัวเองอีกนะคะ